ก็เลยอ่ะสัมภาษณ์หน่อยดีกว่า
พอรอเหรอ
อ่า
งั้นกูไปก่อนนะ
เออมึงก็รอเหมือนกัน มึงรอก็อีก
เออรอเออรอมาอีกแล้ว
เอออะไรเริ่มเริ่มเลยครับ
อ่ะพูดถึงงานวันนี้ก่อน
เอาวันนี้ค่ะกับซัมซุง
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย
ครับผม
ครับวันนี้ก็แบบมาเปิดตัวนะครับทีวีของ Samsung นะครับผมก็มี
ครับรุ่นที่ยูพูดคือรุ่นไหน
Neo QLED 8K นะครับแล้วก็มีตัว 4K ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ของเตที่อีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดขายก็ตัว OLED เหมือนกันนะครับก็จะมีหลายตัวให้เลือกในงานเลยแล้วแต่สภาพแล้วแต่เขาเรียกว่าสภาพการใช้งานของแต่ละคน
ใช่ แล้วมีผลิตภัณฑ์ที่
แล้วแต่สภาพดูแย่แล้วแต่สภาพ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบไลฟ์สไตล์ด้วยก็คือเป็นแบบ The Frame เอาไว้แบบตกแต่งในบ้านเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบกรอบรูปที่แบบสามารถแบบเข้าได้กับทุกมุมของบ้านแล้วก็แบบปรับได้เรื่อย
ใช่ คือไม่ใช่แค่ตกแต่งนะครับเป็นผลิต ของตกแต่งบ้านที่ใช้งานได้จริงก็คือเป็นแบบกรอบรูปที่เป็นลำโพงด้วยหรือเป็นทีวีที่เป็นกรอบรูปด้วยอะไรเงี้ยก็คือทุกอย่างมันทำให้บ้านเราดูแบบมินิมอลดูสวยขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องแบบไปแบบมีลำโพงอะไรที่อันนี้แบบ
ๆถูก
เกะกะอะไรเงี้ยอันนี้คือสามารถใช้ของที่เป็นฟังก์ชันให้เป็นแบบให้เป็น
ใช่ คือ
ดีไซน์ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อย่างตัว Music Frame ครับคือปกติแล้วเราอาจจะมีลำโพงวางซ้ายขวาเงี้ยมันจะดูแบบดูขัดตาว่าเอ้ยดูเป็นรูปลำโพง
ไม่มินิมอลนะ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบเป็นกรอบรูปแล้วแล้วก็แบบ
ห้องเราก็จะมีความเหมือนแบบนิทรรศการหนึ่งหรือว่าเอาไปไว้ในห้องนอนอ่ะรูปเป็นหัวเตียงอย่างเงี้ยอาจจะแบบแล้วเปลี่ยนรูปคือปกติถ้ารูปหัวเตียงเป็นรูปทั่วไปนะ
ใช่ ถูก
อาจจะเบื่อ
เราเบื่อแต่นี่คือแบบวันๆก็เปลี่ยนไปสิวันนี้เมนใครก็เปลี่ยนเป็นรูปคนนั้น
แล้ว พอเป็น music frame วางที่หัวเตียงปุ๊บตอนกลางคืนแบบอยากฟังเสียงแบบอ่อนๆเสียงกล่อมเปิด
เสียงกล่อม 432 Hertz ใช่ไหม432 Hertz
432 เฮิร์ตซ์เปิดตึ๊บตึ๊บ
กล่อมหลับอีกยังไม่ทันได้เปลี่ยนรูปเลยหลับละ
ก็คือแบบ กล่อม
ควบคุมได้ด้วยแอปเดียวด้วยใช้แอปเดียว
แอปเดียวมี SmartThings ควบคุมทุกอย่าง
Smart Thing ได้หมดเลยสามารถแบบเปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟได้หมดเลย
อันนี้จะอยู่ในแบบใช้ทีวีเป็น hub
ใช่
ใช่
ได้ลองใช้หรือยัง
อะไรนะครับลองแล้วใช้มือถือเป็น
ลองกันหมดแล้ว
hub ก็ได้มีแอป SmartThings ในมือถือก็ใช้ได้เหมือนกัน
เออ อ่านหน้าจอเป็นรูปอะไรเธอ ไม่หน้าจอทีวีบ้าน
หน้าจอทีวี
อ๋อ
อ๋อจอ
อันนั้น
หน้าจอทีวีเธอเป็นรูปอะไร
เนี่ยชอบทำให้ตกใจ
เปลี่ยนไปเรื่อยจะเป็นรูปแบบเขาจะมีแบบแกลเลอรี่เป็น
ไม่หล่อเลย
store ขายกว่าแบบมากกว่า
เออ
ใช่เหมือนเขาเรียกว่าเขา
2,500
co กับทางแบบเหมือนแบบ
แกลเลอรี่ทางแกลเลอรี่
สถาบันแกลเลอรี่แห่งชาติ <laughs> แล้วเชือกนั้นอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แต่แบบเหมือนก็จะรวบรวมรูปภาพ
มีรูปแบบที่
สวยๆรูปภาพดังๆใช่รูปดังๆที่แบบเราสามารถแบบปกติต้องไปดูตามพิพิธภัณฑ์แต่เนี่ยดูอยู่ในบ้านเราแล้วให้สีสัน
รูปที่ถูกกฎหมายเยอะ
ดูผ่านทีวีเราได้เลย
อะไร ที่สมจริงมาก
เหมือน มันเหมือนจริงมากเหมือนแบบดูด้วยตาตัวเองเขาบอกงั้นอ่ะ
ใช่ ราวกับรูปนั้นมาประทับที่บ้านเราเองเลย
ที่บอกรูปดังๆเอารูปเธอสองคนได้ไหม
ได้
อ๋อเหรอ
ให้คนอื่นพูด
ได้ไหม
ได้สมมติว่าเอานึกออกปะใครมีเราเป็นเมนเนี่ยก็
ได้เนาะเออ
ไม่
สามารถเป็นซื้อเนี่ย The Frame มาแล้วก็เอารูปเรา
เราสามารถเปลี่ยนรูปเราได้ไหม
แขวนแล้วอีกวันหนึ่งเปลี่ยน
ได้
เปลี่ยนเมนได้ไหม
เมนแล้วก็เปลี่ยนอีกคนหนึ่งก็ยังได้เลย
ก็เปลี่ยนเลยเห็นไหมสะดวกมากถ้าเกิด
เออ
ตอนแรกเนี่ยสมมต
เหมาะมากสำหรับคนที่มีหลายเมิน
ปกติ มีเป็นเตนิวอยู่ปุ๊บอุ๊ยอยากจะเปลี่ยนเป็นออฟกันเนี่ยมันต้องดึงออกเปลี่ยนออกแต่
ใช่
อ๋อก็คือเปลี่ยนเลย
นี้ไม่ต้องเลย
เพื่อไม่ให้โป๊ะด้วยปะสมมติวันนี้เตนิวไปเยี่ยมบ้านเนี่ยนี่ฉันเมนเธอนะ
กดเปลี่ยนได้เลย เอ อ
เออ
อีกวันหนึ่งเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนรูปมันฟังก์ชันสุดๆครับ
เออ แค่จิ้มนิดหน่อยปุ๊บเปลี่ยนเลย
เออ
โอ้ชอบหลายอันเลยอ่ะ
เสียงไหมเสียงดีไหม
เสียงก็ดีชอบการแบบชอบทุกอย่างที่ใช้ AI มาแบบ upscale ได้แบบ upscale ให้แบบภาพ
อืม
smooth ขึ้น upscale ให้ภาพละเอียดขึ้นแบบสมมติเราดูคอนเทนต์เก่าๆปกติเป็นคนคือเราเติบโตมาในยุค
ไอชอบมันเดียวกัน
ค่อนข้างเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่เราดูบางอันอ่ะมันยังตราตรึงอยู่แต่มันเก่า
จริงอย่างจอสเงี้ย
มันก็จะไม่ค่อยชัดนึกออกปะเพราะฉะนั้น
ดู อนาคอนด้าได้มันจะดูเนี่ยดูไงอะ
ใช่ เนี่ยหนังที่เราดูยังเป็นภาพอัตราส่วนอย่างนี้อยู่เลย ยังไม่แบบยังไม่เป็น16:9ยังไม่เป็น21:9เลยอ่ะ
ดูใน TikTok แล้วไงวะหนังเนี่ย
มันเป็นแนวแบบอย่างนี้อยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูคอนเทนต์อย่างเงี้ยเราก็จะทำแบบได้อรรถรสเพิ่มขึ้นเพราะเขาจะ
อย่างงี้นะ
upscale ขึ้นให้แบบภาพคมชัดขึ้น
โหเทียบเท่าแบบขึ้นมาเกือบใกล้เคียง 8K
ใกล้เคียงใกล้เคียงใช่
อืม
เราจะชวนกันไปดูบอลที่ห้องไหม
ดูบอลเตจริงเตเขาไม่ค่อยดูบอลครับ
อืม
ส่วนผมเนี่ยก็จะดูบอลแต่ก็แบบ
ดูเหรอไม่ค่อยดูปะ
เป็นสายเชียร์แบบเชียร์ตามเพื่อนสมมติว่าวันนี้เพื่อนเชียร์แมนยูก็แบบเชียร์ตามถ้าเกิดไปกับพี่นิกกี้ก็จะแบบเชียร์แมนยูแต่ถ้าเกิดไปกับ
ใช่ เชียร์ตามเพื่อน อืม
สมมติกับเพื่อนที่แบบดูลิเวอร์อย่างออฟเนี่ยก็จะต้องเชียร์ลิเวอร์ตามเพื่อนหรือไปกับไทยแทงก็ต้องเชียร์อาร์เซนอล
ก็จะ อืม
แบบเป็นทีมไป
คอนเทนต์ไหนดูด้วยกันไม่มี
น่าจะโปเกมอนครับ
อ๋อ
โปเกมอน เราสองคนแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาล
โปเกมอนเนี่ยสมัยแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชัดละ
ใช่
เออก็
ต้อง upscaling ขึ้นมาหน่อยใช้ AI upscaling ขึ้นมา
เอออ่ะ
ไอ้สองหนุ่มฝากเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วเออฝากหน่อย
พอแล้วเหรอ
ฝากเลยค่ะ
ฝากเลย
ทำไมอ่ะ
ฝากก่อนฝากก่อนคุณเดี๋ยวเข้าเรื่องคุณแล้ว
ฝากก่อนเดี๋ยวคุยต่ออีก
ไม่เอา
เออ
เร็ว
มีเยอะเลยเธอเราต้องคุยกันประมาณชั่วโมงนึง
ครับก็ฝากด้วยนะครับผมกับ Neo QLED นะครับมี
ลองแล้วเหรอคุณเตคุณเตลอง
8K แล้วก็มี 4K ด้วยนะครับ แล้วก็ทาง OLED ก็มี OLED นะครับผมแล้วก็
มี OLED มีหมดเออ
The Frame ก็ Music Frame ด้วยนะครับผมวันนี้มาเปิดตัวนะครับ งานของเราอยู่ที่
ใช่
Central World ที่ Eden 1 นะครับผมก็อยู่ถึงวันอาทิตย์ที่
ใช่
21 นี้เลยนะครับ
มาลองก่อนแล้วจะต้องมีติดมือกลับบ้านแน่นอนเพราะว่ามันเมื่อกี้เต้เห็นเขาเรียกว่ามัน
มันว้าวมันว้าว
ตาหลุดอ่ะถ้าเป็นสับน้ำตาลนะคือเห็นแล้วมันต้องค่อยๆจับตาไว้มันตาหลุดอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีนี้ไม่ใช่เหรอมันบึ้งอะไรนะ
อะไรนะ
มัน
อืม
อะไรนะอันนี้ไม่เคยได้ยินคืออะไรอ่ะ
ปึ้ง มุสาวะ
โอ้ยปึ้ง
ปึ้งอย่างงี้เขาทำอย่างนี้ด้วย
อันนี้คือใหม่ล่าสุดเหรอ
ไปดูไปดู
คืออะไรอ่ะ
อันล่าสุดไม่ได้มุสาวาปึ้ง
ยัง เห็นในคนทำแต่ยังไม่เห็น original
เออเพียงวิปึ้ง
สะอะ จะใช้มุสาวะเบื้องกับซัมซุงได้ไงบ้างอ่ะ
ใคร เป็น original อ่ะ
เนี่ยปึ้งอยู่
อ๋ออันนี้คือมันคือจึ้งเหรอ
เออ
โอเค
อ๋อ
ศัพท์ใหม่เป็นปึ้ง
โอเคครับ
อันนี้ Neo QLED 8K ปึ้ง
ปึ้ง พอ
เฮ้ย
เอา
ได้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่พร้อมกันพร้อมกัน
ได้ปะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
5 4 2 Neo QLED 8K ปึ้ง
ปึ้ง ถูกไหม
ใช้ได้แต่ว่าใช้
แต่มัน energy มัน
ใช้ได้เลย
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าขอไป
แอปพลิเคชันนี้ได้ไหม
ใช้ได้
ทำเอที่ถูกต้องอันนี้ยังงงอยู่
ยังไม่เคยเห็น original เป็นของใครอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปดูนะคุณเต
โอเคโอเค
อันนี้เขาทนทานนะ
ระวังนะระวังนะ
กรอบรูปที่แบบบางเฉียบอะ
เออ
ใช่ถ้าไม่ทนทานเขาไม่จ้างผมมาหรอกเพราะผมจะทำเขาพังได้
จริง ผมไม่งั้นเนี่ยผมทำปุ๊บหล่น
เขาต้องมั่นใจแล้วผมอดทนจริง
โอเคเดี๋ยวฉันไปซื้อแล้วเพราะมันดีจริงโอเค
อ่ะ อ่ะสงกรานต์สองหนุ่มไปไหนกันมาคะคุณ
เป็นไงบ้าง
ก็จะเป็นตัว OLED ตัวที่มันเป็น
ไม่สงกรานต์แล้วหนูสงกรานต์
เธออยากหมดแล้ว
สงกรานต์แล้ว
ใครก็มีเทคโนโลยี AI แบบ อ่ะ
สงกรานต์
สงกรานต์เอาพูดตรงๆนะ nature เป็นคนไม่ชอบเล่นน้ำตั้งแต่เด็ก
เออ
คือเด็กๆอ่ะเหมือน
แต่ภาพเล่นน้ำเลยนะล่าสุด
แต่ว่าเหมือนแบบแต่ถ้าตอนที่เพิ่งไปเล่นอ่ะมันก็สนุกดีนะพอเล่นกับแฟนๆไงก็คืออย่างนั้นนะ joy แต่ว่าเหมือนแบบตอนเด็กๆที่โดนบังคับออกไปเล่นที่รถกระบะแล้วมันฝังใจอ่ะแล้วเราไม่ชอบเล่นแต่เราก็ต้องอยู่บนรถกระบะแล้วก็ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีมันทรมานเหมือนพี่น้องออกไปเล่นเราก็ต้องออกไปอะไรเงี้ยกลับก่อนก็ไม่ได้
มันทรมานเหรอ เออ
แต่จะชอบใช้วิธีแบบพอถึงปั๊มอ่ะก็คือหนีเข้ามานั่งข้างในรถกระบะแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ย
เพราะมันหนาวมันหนาวสั่นเหรอหลังรถ
ไม่ ไม่รู้มันดูคนเยอะๆแล้วก็สาดกันไปสาดกันมาแล้วก็เย็นๆแล้วก็เลยไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย แต่ล่าสุดที่เพิ่งไปมากับแฟนๆอันนั้นหนุกเพราะว่าแบบทุกคนแบบ คือถ้าไปอย่างนั้นนะเตจอยได้แต่ว่าถ้าเหมือนให้ออกไปเล่นเองอาจจะไม่ค่อยจอยอะไรเงี้ย
เอาง่ายๆคือถ้าเกิดจ้างไปเราก็ไปครับ
มันก็นั่นก็ง่ายเกิน
ถ้าไป อ๋อใช่
ไม่แต่เธอชอบเล่นปะ
แล้วนิว ล่ะไปเล่นที่ไหนมาเพราะว่าคุณเตเขาแบบฝังใจมา
นิว นิวก็เป็นคนที่แบบปกติไม่ได้เล่นน้ำเลยครับผมแล้วก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วคือก็มีแบบเด็กๆก็คือต้องขึ้นรถกระบะอย่างนี้เหมือนกันครับแล้วก็เหมือนแบบ
ใช่
feel เราเหมือนแบบ ไม่รู้สึกว่าการแบบเปียกทั้งตัวแล้วมันจะแบบ สนุกอะไรขนาดนั้นเลยอะ
แต่ออกไปแรดมาสงกรานต์นี้
ว้าย
ใช้คำว่าแรดได้เลยเหรอ
เออใช่
ยังไงวะ
ถ้ามีตัว AI เนี่ยขอรบกวนดูดให้เขา
Amplify ลงหน่อย
ให้คำว่าแรดมันเบาลงนิดนึงนะครับโอเค
ดิมลงดิมลง
มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่มีอะไรคือ
เอาไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
วันที่สักวันนะครับพอดีว่าซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็พี่ๆทีมงานกันอะไรเงี้ยเขาบอกคุยกันว่าเออจะไปแบบไปเล่นน้ำที่แถวไหนนะตัว
อืม
R ตัว C ตัว A
แถวย่านหนึ่งแถวย่านหนึ่ง
ย่านหนึ่งย่านหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ย่านหนึ่งในประเทศไทย
ย่านหนึ่งไม่ได้แล้วก็พอดีเขาบอกว่าเอออยากไปกันเยอะอะไรอย่างงี้ครับการอัตภัณฑ์ก็ไปอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเพื่อนเราเยอะดีก็รู้สึกไปดูอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
ก็เข้าไปในงานก็โอเคครับก็สนุกดี
เออสนุกไหมอ่ะรีวิวหน่อย
สนุกไหมอ๋อก็เป็นคำถามที่ถามเหมือนกันเลยเดินเข้าไปถึงในงานปุ๊บเขาสาดน้ำเสร็จปุ้ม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 เสร็จปุ๊บเดินมาถึงโต๊ะบอกว่านี่สนุกกันแล้วใช่ไหมครับทุกคน
เออ
คือเป็นคำถามที่เหมือนกันคือไม่รู้ไงว่า
ไม่แต่มันแล้วแต่คนจริงๆไงคืออย่างแบบเพื่อนเราบางคนอ่ะอย่างสมมติซิงเซิงอะไรเงี้ย
เออ
กันเกินอะไรเงี้ยก็สามารถไปได้ทุกวันเลยสมมติเล่น30วันก็เล่นได้
กันเกินจริงเส
ทำไมเขาสู้ชีวิต
ทุกวัน
อาจจะ
กันจัง
ใช่ไม่เขาสนุกไงคือมันคือความสุขของเขาอ่ะซึ่ง
จอยอาจจะจอย
เออ
ความสุขของเรามันไม่เหมือนกันซึ่งผมความสุขของผมคือในช่วงสงกรานต์คือถนนที่โล่งมากแล้วก็ออกอยู่บ้านแล้วก็จัดของแล้วก็ออกไปทำงานก็ออกไปชิลๆแบบรถไม่ติดอะไรเงี้ยชิลดีมาก
จริง ในขณะที่ผม ก็ผมออกไปแค่วันเดียวคือมีคนอื่นเยอะส่วนวันอื่นผมนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน
เรื่องจริง
สาธุสาธุนี่
ใช่ใช่
อันนี้คือเรื่องจริง
สาธุ
ไม่ได้บูสาว
ตาย
จริงจริงจริง
วาปึ้ง
ว่าปึ้ง
แต่คุณเตรูปสงกรานต์
สาวว่าเป็ก
ว่าเป๊ก
ล่าสุด
เออ
แฟนๆก็แซวว่าขนาดเปียกยังหล่อเบอร์นี้เลย
เออ
อ่า
ก็ไม่เปียกไม่หลอกไงก็เลยต้องอาศัยตอนเปียกเอาเนี่ยแหละ
ไม่เปรียบเขาบอกว่าคนจะหล่อที่สุดต้องตอน
พอเปียกปุ๊บแบบทำเป็นเสยผมได้ไง
เออเออเออ
เปียก
เออเออ
คนจะหล่อที่สุดก็คือตอน
อืม
ไม่แต่ตอนแรกอะขอเล่าหน่อยงานนะคือตอนแรกเขาบรีฟว่าแบบเปียกเล็กน้อย
เปียก
อืม
ก็เลยไม่ได้เอากางเกงในมาเผื่อไม่ได้เอาอะไรมาเผื่อเลยผ้าเช็ดตัวอะไรมา
อันนี้จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้บอกว่าแบบไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา
อ๋อโอเค
detail ลึก
เปลี่ยน
detail ลึก
ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
เออไม่ได้เอาอะไรมาเปลี่ยนเลยเพราะตอนแรกบรีฟว่าเปียกเล็กน้อยก็เซ็ตผมแต่งหน้าถ้ารู้อย่างนั้นนะจะไม่แต่งหน้าจะไม่เซ็ตผมเออแล้วก็จะ
เออ อ่า จะไม่เซ็ตอะไรเลย
อันนั้นคือเคล็ดลับที่เปียกแล้วหล่อหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
โอเค
เล่นไปทางนั้นซะแล้ว
ติดใจหรือยังติดใจหรือยังพอได้ไปเล่น
แต่นิวยังไม่เห็นภาพเปียกเลยนะคุณ
นี่เหรอครับจริงๆนิวแบบออกไปตอนกลางคืนนั่นแหละครับ
อืม
<laughs> เลยอาจจะแบบ ไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่ครับ
ไฟไม่ค่อยพอใช่ไหมหรือไง
ใช่ครับผมใช่
ก็ถ้าใช้มือถือที่ถ่ายกลางคืนดีหน่อยก็อาจจะเห็น
เออคืออะไรนะ
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ของ
คือ
ทั้งคู่ในปีนี้
ก็ออกไปแค่วันเดียวใช่ครับ
เออเออ
วันอื่น
อ่ะทีนี้ผ่านใน part ของการเตรียมพร้อมบ้างคอนเสิร์ตเราเนี่ยแต่เสาร์นี้เป็นของเพื่อนเราแล้ว
คอนเสิร์ตไปถึงไหนแล้วเลย
ใช่พรุ่งนี
ต่อไปเป็นของเรา
้ครับพรุ่งนี้ก็
ไป
ขอตัวก่อนนะครับ
วันเสาร์
เออทำไมไปซ้อม
จะไปซ้อม
ซ้อมรีบมากรีบมาก
โอเค
ก็ตอนนี้ก็ผมว่า ทรงๆเหมือนแบบ
ส่ง
85.99% ประมาณนี้ครับ
เออเห็นว่ามี
อะไรนะ
85 99 ไง
ของเราหรือของออฟกัน
ของออฟกัน
ไม่ของเราสิเออของเราสิ
ของเราสิอัปเดตของเรา
ของเราก็ประมาณนึงก็ยังเหลืออะไรที่ยังต้องเขาเรียกว่าคิดต้องปรับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากบอกเลยแต่ว่าบอกหน่อยแล้วกันมันมีบาง
เก็บรายละเอียด
part ที่มีความแบบ
ติดขัดนิดหน่อย
ติดขัดนิดหน่อยซึ่งมันแก้ไขค่อนข้างหมายถึงว่าเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ขั้นสูงสุดในการแก้ไขเพราะฉะนั้นก็ work กันอยู่อะไรเงี้ยก็เนี่ยแหละครับก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่
ทีมงานมันค่อนข้างแตกต่างจาก
เฮ้ยจริงแต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งเตนิวแล้วก็ทีมงานทุกคน
โอเค
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องค่อยๆพูด
ด้วยเพราะว่า
ไม่ต้องร้อง
ค่อยๆพูดไม่ต้อง
ไม่เพราะว่าจริงๆทุกคนอ่ะทำงานแบบเหมือนช่วงนี้มีคอนเสิร์ตเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหม
เหนื่อยเหน็ดเหนื่อย
ทางพวกเราอ่ะเหนื่อยทางทีมงานก็เหนื่อยฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับทุกคนใช่พวกเราก็จะเต็มที่ฝากแฟนๆทุกคนเต็มที่ด้วยกับชุดกับเสียงเอ่ยอะไรเอ่ยเตรียมให้พร้อมไปเชียร์พวกเรานะครับ
ใช่
แล้วทีมงานล่ะคะทีมคอนเสิร์ตของเราปีนี้มันแตกต่างจากปีอื่นยังไง
ก็ ครั้งที่ผ่านมาของเราที่เตนิวเพิ่งมีไป2ครั้งครั้งแรกคือ
ผมก็ traveling concert time traveling เอ้ยไม่ใช่ The Journey The Journey
ใช่ เฮ้ย Journey เป็นการเดินทางที่ผ่านมาของเตนิวว่า
ชีวิตเราเป็นยังไงจนมาถึงทุกวันนี้
แต่อันนี้เนี่ยคราวนี้พอเราถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะ
ข้ามเวลา
ใช่เราจะแบบเดินทางไปสู่ช่วงต่างๆของเวลาแล้ว ว่าจะเป็นยังไงก็อาจจะไปดูกันว่าจะจอยไหมอะไรยังไงครับ
คอนเสิร์ตนี้ได้มีการร่วมยังไงบ้างส่วนร่วมยังไงบ้าง
มีส่วนทั้งหมดครับทั้งหมด
โอเคโอเค ไม่ต้องโกรธไม่ต้องโกรธ
ทั้งหมด ทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่ค่อยร่วมกับเรา
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อเราคิดแต่ว่า
ไม่ใช่
ใคร
เขาไม่เอาเขาไม่ซื้อ
เรามีหนักใจไหมอะหนักใจอะไร
เอาแล้วรอ
อะไรนะครับ
ไหมอะ
อีกแล้วเหรอ
เอากัน
เรามีหนักใจอะไรไหมอะ
ผมว่าอยาก อะไรครับ
ไม่แม็กคือเรารู้สึกว่าที่ คืออย่างแบบ หนักใจอะไรหรือเปล่าหรอ คือเขาเอาเลยสิ่งที่หนักใจก็คือไอเดียหรือทุกอย่างที่เราคิดอ่ะมันต้อง match กับสิ่งที่มีด้วยไงสูงนะเราไม่ใช่เราเพ้อฝันไปว่าเราจะเอาทุกอย่างอย่างให้มันดีแต่ว่าสิ่งที่ทั้งหมดอ่ะมันไม่สามารถทำใน
แล้วก็สิ่งที่เป็นไปได้อะไรเงี้ย
condition นี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำยังไงให้ไอเดียทั้งหมดที่เราคิดออกมามันลงตัวใน condition ทุกๆอย่างอันนี้คือความยากของพอมาลองทำที่เป็นเบื้องหลังเองในการคิดคอนเสิร์ตเองมันเลยรู้เลยว่าทีมงานเวลาเขาทำอะเขาทำยากยังไงอะไรเงี้ยก็แต่ดีนะครับรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรที่ตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนลูกที่เราคลอดออกมาเองอะเราไม่ได้ไปอุ้มบุญอุ้มเบิร์นอะไรแบบว่าเราจะมีความผูกพันกับคอนเสิร์ตนี้เข้าใจปะ
ผ่านมาแต่ละงานเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ใจกับ
เราจะภูมิใจกับเขาอะไรเงี้ย
ๆ เก่งมากเก่งมากน้องชาย
ใครน้องมึง
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะแขกรับเชิญด้วย
แขกรับเชิญขออนุญาตไม่พูดนะครับ
โอเค
อ๋อไม่ประกาศไปแล้วประกาศไปแล้ว
ก็มีโฟร์กับเจมีไนน์ครับ
ใช่
ตอนนี้เป็นPolca The Journey นะครับก็เจมีไนน์ก็เล่นเป็นลูกเต
อ่า
อือฮึ
ฮะ
อุ้ย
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 ว่าสามปึ้งไปต่อ
มุสา
มูสาปึ้ง
วาเป็ก
ไม่แต่เพลงดีกว่าเพลงมันจะ joy แค่ไหนเธอมันจะสนุกแค่ไหนเพลงในคอนเสิร์ต
อะไรนะ เพลงจะอะไรนะเจมีไนน์ไม่ใช่เจมีไนน์เล่นเป็นเราตอนเด็กไม่ได้เล่นเป็นลูกเรา
อ๋อ
เจมีไนน์เป็นลูกเราในชีวิตไม่ใช่ลูกเราในชีวิตจริง
ก็ กำลัง
เป็นลูกในมโน
กำลังงงอยู่ว่า
ฉันก็งงเหมือนกันว่า จะพูดอะไร
ส่วนฟอร์ดอ่ะเล่นเป็นนิวตอนเด็กก็เลยรู้สึกว่ามีความ relate ก็เลยเรียนเชิญ
ใช่
ท่านประธานทั้งสองคน
แต่ว่าลูกอ่ะคือลูกมโนในชีวิต แต่ว่าถ้าเป็นเด็กอ่ะคือเป็นเด็กในโพ
ก็ The Journey
เ
เจอปึ้งแน่
เออสามคำของคอนเสิร์ตนี้ที่แล้วก็ชวนแฟนๆหน่อย
อะไรนะพี่รถ
สามคำลูก
อ๋อ
ความพิเศษความปึ้งของคอนเสิร์ตเรา
ถามคำคือโพก้าปึ้ง
โพกาปึ้งโอเคโพกาปึ้งได้ครับ
โพกาปึ้ง
แล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแฟนคลับต้องไป
เตรียมตัวยังไงเหรอครับ ก็
นั่งสมาธิมา
นั่งสมาธิอีกแล้ว
ใช่
ปล่อยใจปล่อยจอยแล้วก็
ปล่อยจอย
พยายามเขาเรียกว่าต้องตั้งใจอยากให้ตั้งใจดู เพราะว่า
ก็ดู
คือเราอ่ะคิดเนื้อเรื่องไว้เยอะเนี่ยแบบคิดเนื้อเรื่องไว้เยอะอยากให้แบบอยากให้ดูแล้วก็แบบพยายามแบบ
อยากให้
อยากรู้ว่าเราจะสื่อสารออกไปได้ให้คนเข้าใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อยากให้จดไว้ด้วยว่าตรงนี้คือ detail
ต่อแน่นอน
อย่างบัตรค่ะยังไงคะ
สามารถซื้อได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
บัตรโทษทีขายหมดแล้วนะ
เออ
เอาไม่ใช่
คนทางบ้านไงที่แบบ
อ๋อซื้อได้
ก็ดู live streaming ก็ได้
ซื้อได้อยู่ครับซื้อได้อยู่นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแต่ว่าก็อาจจะแบบเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบอยากแบบจะเจอ feel จริงๆแบบ feel แบบลำโพงเสียง surround หรือว่าแบบได้เจอตัวเป็นๆตัวจริงๆนะครับก็ยังสามารถหาซื้อกันได้
เออจริงๆอยากให้มาดูแบบจริงๆอ่ะอยากแบบอยากเจอทุกคนแบบด้วยตาเนื้อไม่ได้ด้วยตาในครับ
ใช่ก็เจอกันได้ที่ Union Mall นะครับวันที่ 27 เมษายนนะครับหรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถซื้อบัตรเป็นแบบ streaming live streaming ได้ครับผม
เจอได้ที่ยูเนียนมอลล์ทุกสาขาเลยไหม
ไม่ใช่ครับ
มีสาขาเดียวนะโอเค
เอาคุณเตเห็นเมื่อกี้คุณบอกเออเห็นตอนนี้คุณมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนเหรอครับ
ใครครับ
คุณเอเอ
เอเอครับ
ยังไงคะโดนน้องตกอะไรยังไง
ไม่คือวันนั้นไปถ่ายรายการด้วยกัน
นี่ลูกเป็นลูกพี่แคนดี้รากแก่นยูรู้ใช่ไหม
รู้
เป็นลูก
คือเรื่องของเรื่องคือไปถ่ายรายการกับน้องๆบัสใช่ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ยเอาขอเล่าเลยได้ปะ
เอาได้
ก็เนี่ยแหละก็ไปถ่ายรายการกับน้องๆบัสแล้วทีเนี้ยเตเป็นคนเครียดอะไรอย่างเงี้ยเครียดว่าเวลาเราคนที่เราไม่รู้จักอะเราจะเกร็งเราจะเครียดเตก็เลยเหมือนแบบกลัว คือถ้าเป็นคนที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็จะไม่เครียดแต่เนี่ยแบบ 12 คนแล้วเยอะมากแล้วเป็นเด็ก ๆ แล้วแบบ generation gap ก็เลยเครียดมากก็เลยชวนออฟมา ด้วยการเพิ่มเหมือนเสริมทัพของคนอายุก็ช่วยเยอะออฟช่วยเยอะเพราะออฟอะเขาจะมีข้อมูลของเด็กๆเยอะเพราะเขาดูการประกวดนี้ไงแต่ก็เลยชวนออฟมา
ใช่ 789นี่ Survival นี่ผมดูนะ
ดูเหมือนกันเหรอ
ไม่ชวนเขามา
เออขอโทษลืมชวนนะครับ อ่ะนี่แหละเหมือน feel เราจะรู้เลยว่าเหมือนพอคุยเราก็เหมือนออฟมันก็จะพาเราเดินเข้าไปอย่างเงี้ยนี่ไทยนี่พีมสุเนี่ยมันเขาทำหน้าที่เป็นคนแบบแนะนำแล้วทีเนี้ยเหมือนคือเวลาเตนิวออฟกันเนี่ยเวลาทำงานกับคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเหมือนเราพอเราทำงานด้วยกันบ่อยอะมันจะมีการเขาเรียกว่าแบ่งแยกกันว่า คนนี้ดูมันแนวมึงรับมือนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าซึ่งดูทรงแล้วอ่ะออฟอ่ะเขาไม่ถนัดเด็กเรียบร้อย
รับมือกับใครรับมือ แต่พวกเด็กเนิร์ดเป็นเด็กเนิร์ดแบบเด็กที่แบบ
เขาไม่ถนัดเด็กเรียบร้อยเขาจะรู้ว่าเตอาจจะถนัดแบบคุยกับเด็กเรียบอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอันเนี้ยกูจัดการเอง แล้วเขาถามว่าเขาก็ถามเหมือนน้องๆในวงแหละว่าคนไหนไม่ค่อยพูดเขาบอกว่าน้องเอเอไม่ค่อยพูดมันทางนี้
เออ
มึงเอเอ มึงจัดการอะไรเงี้ยเตก็
โยนโยน
เราไม่ได้จองก่อนเราไม่
เออ
แล้วเราก็เลยเหมือนฝังคำได้เหมือนกล้องในหัวเอเอมึงจัดการเอเอมึงจัดหลังจากนั้นก็คือ
ได้จอง
คำสั่งมาแล้ว
เอเอไม่หยุดเอเอเอทั้งรายการจนรู้สึกว่าพอมาย้อนดูก็
ทำไมถึงได้อยากเป็นพ่อ
เอออยู่
ไม่แต่เขาพอตอนแรกก็พอไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ด้วยอายุแหละครับผมว่าไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรเนาะ
<laughs> คุณอยากขยี้
ด้วยอายุมัน
ไม่ตอนแรกจะบอกว่าไม่พอไม่รู้จักเลยใช่ไหมแต่พอแบบพอได้รับคำสั่งมาว่าแบบให้เราต้องคุยกับน้องเออย่างเงี้ยแล้วพอไปคุยจริงๆอ่ะเหมือนเจอความน่ารักของเขาเขาแบบเหมือนจริงๆเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เออ
เขายิ้มอยู่เฉยๆแค่นั้นอ่ะ
ยิ้มอีก
โทษทีนะถ้าผมพูดอย่างนี้ได้ไหมคือจริงๆแล้วเตสามารถเป็นสามีพี่แคนดี้ได้เลยนะ <laughs> ด้วยอายุเท่านี้มันสามารถนะแล้วมีสามารถลูกเป็น AA ได้
ไม่แต่พอตอนนี้พอบอกว่าเป็นพ่อ
เออายุเท่าไหร่นะ 10 กว่าๆหลัก10อะ
12อ่ะ
เป็นได้
ไม่แต่จริงๆจะบอกว่าไม่ได้น่ารักแค่เอคือทุกคนในวงน่ารักหมด
น่ารักหมด
น่ารักหมด
แต่คุณเจ
แต่ว่า
เอ 12เองเหรอ
มินายก็
17
เจ็ดแต่คุณเจมินายก็คือน้อยใจน้อยใจแล้วนะคุณน้อยจุงน้อยจุ
17 น้อยจุยเหรอ
เป็นลูกได้อยู่นะ
ยแล้วนะ
ไม่ต้องน้อยใจหรอกครับอันนั้นอ่ะคือมันคือลูกที่
ลูกในไส้
ลูกคนโตลูกคนโต
แต่ว่าอันเนี้ยคือลูกที่เราอยากมี
อ่า
ไม่ได้แปลว่ามีเข้าใจไหมครับเพราะว่าเขา มันหล่นไกลต้นเกินอ่ะ
เออ
อันนั้นไม่ได้อยากมีแต่ว่า
อะไรครับอันนั้นหล่นแนบต้น
เหมือนเลยนะ
หล่นแนบต้น
อ่ะยืนยันว่าเจมินายก็ยังเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งอยู่ใช่ไหมคุณเต
ลูกรักจะเป็นลูกรักสายแบบเนอะเราก็ต้องแบบเราจะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งและบาทานิดหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้
แต่
แต่เอต้องเลี้ยงแบบไข่ในหินอ่ะเขาแบบ
ทนุถนอม
พี่เตแต่ว่าพอบอกว่าเป็นพ่อเอเอปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าแม่เอเอนี่คือเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะ
ก็คือไม่ใช่ว่าแค่เรามีหลายลูกเรามีหลาย
ไหนแม่
แม่ด้วย
ภรรยา
ถ้าจะเป็นพ่อเนี่ย
เออ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
หรือจะเป็นลุง
ได้เป็นได้หมดทุกอย่างครับแต่ว่านี่แหละคือพอเราโตๆแล้วพอเจอเด็กๆแล้วมันจริงๆนะมันจะมีความเอ็นดูเนอะรู้สึกใช่ป่ะเหมือนแบบยิ่งเด็กๆที่มันเขาเรียกมีความแบบน่าเอ็นดูในตัวคือแบบหลายๆคนอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ละคนก็จะมีความเอ็นดูน่าเอ็นดูไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างแบบ
เอ็นดูอ่ะเอ็นดูครับจริง
แต่วันนั้นเขาได้พูดกับเราไหม
อะไรนะครับ
เขาได้พูดกับเราบ้างไหมหลังก็
เขาไม่พูดเลยเลย
ตอนแรกอะไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งมีคนมาแท็กคลิปว่าเหมือนรวมแค่ตัดแค่ทุกช่วงที่เตอะ
ได้อยู่กับน้อง
มี interact กับเอมาเอไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยแต่พูดคนเดียวเลย
เอเรียกเราว่าอะไร เขาพูดกับเราบ้างไหม
อ๋อพอที่แบบเหมือนขอบมาขอบแบบมันแรกเขาเรียกว่าเท็กซ์ขอบคุณกันนะเขาบอกว่าเรียกจานเรียกจาน
จาน
จาน
เรียกจาน
โอ้ยเดี๋ยวนะไม่คิดเลยว่าคนอย่างเอจะพิมพ์คำว่าจาน
อาจารย์ไม่เพราะเราเหมือนในเขาเรียกว่าในการถ่ายรายการวันนั้นเรารับบทเป็นอาจารย์ใหญ่ไง
จานเหรอ อ๋อ
อาจารย์ใหญ่คือหมายถึงว่าเป็น
ผ่าตัดนะ
ไม่ใช่ไม่ที่ยังมีชีวิตนะไม่ใช่ที่
ไหนดูสิ
แล้วคุณนิวไม่อยากมีลูกเหมือนเขาบ้างเหรอคะคุณเตเขามีแล้ว
อะไรนะครับ จริงผมว่าการที่จะรับใครมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมันก็เป็นภาระ <laughs> ไม่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาเรียกว่า ไม่คือต้องใช้คำว่าภาระจริงๆมันคือหน้าที่อันใหญ่ยิ่งเหมือนกัน ก็บางทีก็
ใช่
ไม่ใช่อะไรนะลูกอ่ะเลือก <laughs> พ่อให้ดี
เรื่องพ่อ
อ๋อลูกไม่ใช่พ่อเลือกลูก
เออ อย่าให้พ่อไปเลือก
แล้วถ้า
มันก็ต้องเลือกสักคน
ลูกเลย
ให้เธอเลือกอ่ะเออสัก
หนึ่งอ่ะ
เลือก
ผมเหรอ
คนหนึ่ง เอาในค่ายอ่ะอยากใครมาเป็นลูก
ในค่ายเหรอครับ
โหในค่ายเด็กๆนะใหม่ๆนั่น
ในค่ายแล้วกันเธอ
แต่พี่แต่ว่าใครเลือกใครนิว
แหละ
ที่เหมาะกับเราที่แบบหล่นลงมาคือรู้เลยว่าเป็นลูกเราแน่นอน
แต่ว่านิวอ่ะเหมาะมีลูกผู้หญิงจริงๆแล้วอ่ะเน
จริงๆผม
เออ
อะมันจะดูเป็นแบบคุณพ่อที่เลี้ยงลูกผู้หญิงได้ดีเออไม่ใช่ห่วงหรอกแต่ว่าจะพูดไม่ถูกอ่ะ
ใครดีอ่ะ
ใครดีอ่ะ
ออฟกับนิวจะเหมาะมีลูกผู้หญิง
เออแล้วเตใคร
แต่ว่าใคร
เตว่าใคร ไม่คิดนานเลย
คิดนะ
น้ำ
มองใครก่อน
เอาใครก่อนใครวะ
มีในค่ายก็มี
มองไปถึงใคร
มุกวรณิตแล้วกันครับเป็นลูก
โอ้ มุกเลยเหรอ
เราดูแลเขาได้ใช่ไหม
มีมุกตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
เออ
เออเนี่ยก็จริงๆอ่ะมีน้องๆน่ารักแบบเด็กๆ
เนี่ยลองดู
เยอะทุกคนครับ
น่ารักหลายคนนะครับจริงๆเด็กในค่าย GMMTV ที่รับใหม่ที่เป็นเด็กผู้หญิงก็มีนะน้องบอลอะไรน้องบอลนี่
นนนี่น้องพร
น้องพีรีน้องอะไรเงี้ย
ม อ๋อน้องเจ้าหญิง
อุ้ย น้องพรีแบบอ๋อขอโทษครับตกใจวันนั้นผมไปเลี้ยงน้องพรีมาน้องพรีมก็น่ารัก
น้องเจ้าหญิง เออยังไง
เออน้องพรีมลี่น่ารักคือมีความเหมือนแบบเหมือนจะเรียบร้อยพูดน้อยแต่ว่าเขาจริงๆเขามีความแมนความห้าวในตัวน่ารัก
พรีมิลี่ ไอพี่ ใช่ มีความเป็นรุ่นน้อง
เป็นลูกเป็นลูก
มีความเป็นรุ่นน้องจุฬาด้วยเป็นรุ่นน้องบัญชีด้วย ก็สามารถจริงพูดคุยกันได้รู้เรื่อง
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดู
อีกนิดนึงเจมีไนน์เขาบอกว่าเขามั่นใจมากว่าเจต้องรักเขาเพราะว่าเขาเหมือน เต สุด
ก็อันนั้นมันเกิน
มันเกิน
พูดเล่นรักจะตายลูกเจมินายอยู่ไหน
เออไม่อยู่
ไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ที่โลก
เจมินาย
เรียกไปไหนไม่อยู่
รักเจมินายที่สุดเลยนะ
ไม่อยู่
เออ
แล้วเอง
อ๋ออะไร
แล้วช่องตัวเองก็ไม่จำ
เป็นดาราเดลี่ด้วย
นี่กับของคุณอยู่ตรงนั้น
โอเคครับ
มันมีของเราด้วยเหรออ๋อ
นี่ประกาศออกสื่อเลยนะ
อะไรนะครับ
ตรงไหน
ไม่แต่ถ้าพูดตรงๆนะแบบเขาเรียกว่าถ้าในทางที่มันมีเขาเรียก
personal นิสัยอะ
มันจะมี shadow กับ ถ้าในเชิง shadow ลึกๆอ่ะเตถ้าเตนิวใช่ไหม ข้างนอกอ่ะเป็น persona เตจะคล้ายเจมินายมากกว่าแต่ shadow จะคล้ายโฟร์มากกว่าแต่นิวอ่ะ persona จริงๆข้างในคล้ายเจมินายมากกว่านะ
แต่ว่าข้างนอกคล้ายๆโฟร์
ข้างนอกไม่รู้คล้ายโฟร์หรือเปล่าแต่ว่าข้างในคือจริงๆเจมินายอ่ะลึกๆแล้วมีความคล้ายนิวมากกว่าเตแต่ว่า
ทำไมกูอยู่เฉยๆแล้วกูไม่น่ารักเหรอ
เออไม่น่ารัก
อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ
มึง
<laughs> เออใช่ใช่
อ่ะ โอเค
พอดี
ใช่
พอดีพอดีขยับอยู่นั่นแหละ โอเคครับ
อ่ะพี่นิวถามถึงเรื่องพี่นิวบ้าง
อ่ะพี่นิวพี่นิวบ้างค่ะคุณ
ออกกำลังกายเห็นไปออกกำลังกายกับพี่พุทธเนาะเออยังไง
ใช่ครับบ้า
ที่ไหนนะ
มันต้องฟิต
ครับพี่พุทธครับพี่พุทธก็ไม่มีอะไรครับพอดีใช้เทรนเนอร์คนเดียวกันครับผมก็พอดีแบบก็แบบบางทีเวลามันไม่ match กันก็เลยต้องไปเล่นร่วมกันครับก็เล่นร่วมกันหลายครั้งแล้วครับผม
เป็นไงบ้างพอไป ได้ออกกำลังกาย
ก็พี่พุทธก็ยังฟิตอยู่ครับผมก็แล้วส่วนเราเองก็เหมือนกับกำลังจะแบบ มีเวลาว่างช่วงนี้ก็แบบไปก็ได้ว่า up เขาเรียกอัปเกรดบ้างหรือว่าอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ครับผมอืม
ตอนนี้เป็นยังไงคะกี่แพ็คแล้วคะพี่นิว
ตอนนี้เป็นไงคะ
อะไรนะก็มีครบอยู่แล้วครับผม
เออเออ
อุ้ยได้ดูได้โชว์คอนเสิร์ตได้โชว์
โชว์บนคอนเสิร์ต
เออ
ไหม
ไหมเอ่ย
จะได้เห็นไหม
ได้เห็นไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
แต่เตโชว์แน่นอน
แต่พี่เตโชว์แน่นอน
เด็กเขาโชว์ทุกวันอยู่แล้ว
100%
เออแต่ก็ฟิตเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ ก็ฟิตเรื่อยๆคือมีเวลาคือตอนช่วงที่แบบก่อนหน้านี้คือไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ได้เล่นแล้วก็ช่วงนี้ก็มีถ่ายละครบ้างมีอะไรบ้างยังมีแบบมีแก็บว่างอะไรก็พยายามไปให้มันเยอะที่สุดครับ
ช่วงนี้เขาโหมเล่นเขาหุ่นดีขึ้นเยอะ
มันจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษไหมคะถึงต้องแบบว่านิวแบบว่าฟิตหุ่น
อ่า
ไม่มีครับผม
ไม่มีครับ ไม่มีครับขอบคุณครับ
ไปตอบแทนแล้วเหรอ
ช็อตเลย
ไม่มีครับขอบคุณครับ
ก็ฟิตไว้แบบเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
อ่าใช่ครับผม
เผื่อไว้
อ่ะโอเคขอบคุณครับอ่ะ
พี่เจน
insert ก่อนลูก
ดูร้อนตัวป่ะเมื่อกี้ดูร้อนตัวป่ะ
ฟิว
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
อ่ะ